สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องแฟนฟุตบอลลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทุกท่านนะครับหลายๆท่านก็คงจะติดตามแล้วก็ทราบข่าวจากแหล่งต่างๆนะครับรวมถึงจากไลฟ์สดของท่านประธานไฮมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสโมสรก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับข่าวเศร้าวันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะช็อกหลายๆคนอาจจะตั้งตัวไม่ทันหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าพูดไม่ออกนะครับและก็ต้องบอกว่าเป็นวิถีฟุตบอลอีกครั้งนะครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสัจธรรมนะครับต้องบอกว่าโควิดและก็สถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจต่างๆนะครับล้วนลุมเล้าทำให้สโมสรต้องตัดสินใจอย่างที่เห็นนะครับ <coughs> ขอพูดตามตรงนะครับสำหรับการฟัง ไลฟ์สดของประธานไฮนะครับ <coughs> ช่วงเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยฮะ <coughs> ใช้เวลานานเกินไปนะครับถ้าให้พูดนะครับคนที่ออกควรจะออกมาพูดรายการนี้ควรจะเป็นผู้ชายและควรจะเป็นบิ๊กฮั่นหรือควรจะเป็นผอ.ปั่นมากกว่า ผมเข้าใจว่ามาดามไฮมีความ <coughs> รู้สึกนะครับแล้วก็มี inner มีความผูกพันกับสโมสรแล้วก็นักเตะมากพอสมควรนะครับแต่เมื่อต้องตัดสินใจที่มีความเด็ดขาดและก็มีความที่จะต้อง ชัดเจนฟันธงแล้วก็แบบตรงไปตรงมากับแฟนๆนะครับการให้บิ๊กฮั่นออกมาพูดจะดีกว่านะครับ มาดามไฮนะครับโทษนะครับประธานไฮเนี่ย <coughs> พูดในลีลาที่แบบขอโทษนะฮะ เหมือนฟัง การ ไว้อาลัยหน้างานศพอะไรสักอย่างนะคือแบบเหมือนกับว่านักฟุตบอลกำลังตายหรือว่าแบบคนในครอบครัวกำลังจะเสียชีวิตหรืออะไรเสียชีวิตไปแล้วกำลังจะเผาอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองว่าเป็นวิถีฟุตบอลนะครับมันก็ต้องมีเก่าไปใหม่มา เมื่อสถานการณ์มันมันไม่เอื้ออำนวยกับสโมสรนะครับอย่างเช่นเศรษฐกิจไม่ดีการเงินรายจ่ายเรามีมากรายรับมีน้อย เราก็ต้องยอมรับตามตรงอย่างน่าชื่นครับว่า สถานการณ์มันไม่ดีจริงๆเราต้องขอความทำความเข้าใจกับสโมกับแฟนบอลกับ <coughs> เพื่อนๆกับทุกคนกับครอบครัวกับทุกสิ่งนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลเข้าใจนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับลีโอเชียงรายนั้นอย่างที่ทราบนะครับปีนี้จะมีนักเตะออกประมาณสิบคนแล้วก็มีนักเตะเข้าใหม่ประมาณสิบคนซึ่งแน่นอนว่าตัวที่ออกไปรู้แล้วแต่เป็นตัวที่อยู่มานานแล้วก็ผูกพันกับสโมสรค่อนข้างมากนะครับ อ่า <coughs> อย่างสมคิดอย่างบิววสันต์ฮมแสนนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือบิว <laughs> โทษนะครับก็คือน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาที่ไปเมืองทองนะครับแล้วก็มีกัปตันเต้พิธิวัฒน์จะไป บี จี อย่างเงี้ยโอเคทั้งสองทั้งสองดีลใหญ่เนี่ยจะต้องทำรายได้ให้กับสโมสรพอสมควรนะครับในเรื่องของ อ่าค่าตัวแล้วก็ในเรื่องของค่าแรงที่นักเตะจะได้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกสโมสรที่ได้รับนักเตะที่มีคุณภาพของสโมสรลีโอเชียงรายไปนะครับและก็ต้องบอกว่าก็จะเป็นงานหนักสำหรับปีหน้านะครับที่สโมสรลีโอเชียงรายจะต้องปั้นนักเตะใหม่ๆขึ้นมาจากนักเตะขอโทษนะฮะ ต่างชาติเกรด C นะฮะแล้วก็นักเตะเกรด B เกรด C จากสโมสรอื่นที่เขาทิ้งมานะครับแล้วก็รวมถึงนักเตะจากอะคาเดมี่ที่ปั้นขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเป็นการเป็น เป็นหน้าตักที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับว่า <coughs> ชุดใหม่เลือดใหม่นะครับที่สร้างขึ้นมาสร้างทีมขึ้นมาใหม่เนี่ยจากนักเตะที่ถูกทิ้งมาจากสโมสรอื่นและก็ตัวดีๆที่เราหายไปผสมผสานกับตัวที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยจะสามารถทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนสโมสรบอกว่ามันยังไม่ใช่จุดพีคของสโมสรนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการเราอาจจะพีคไปได้อีกเราอาจจะถึงได้แชมป์ไปเรื่อยๆอีกนะครับก็ดีครับการตั้งเป้าที่สูงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ประธานไฮก็พูดย้ำสามประมาณ สามสี่ รอบนะครับว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเอ่อเป็นความคิดที่แบบคิดหนักคิดแล้วคิดอีกคิดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าจริงๆการพูดแบบนี้ <coughs> ต้องสคริปต์ต้องมีหนึ่งนะครับทีมงานต้องดูด้วยนะครับไม่จำเป็นจะต้องพูดให้เยินเยอะไม่จำเป็นต้องลากยาวไป สี่สิบห้าสิบ นาทีถ้าไม่รู้จะพูดอะไรนะครับขอให้เมสเสจมันชัดมันตรงมันสั้นและมันเข้าถึงคนฟังพอครับไม่ต้องโหยหวนไม่ต้องอะไรอาวรณ์ไม่ต้องตีอกชกตัวนะครับไม่ต้องไม่ต้องพร่ำพรรณนามากเกินไปผมถ้าเกิดประธานไฮฟังอยู่นะครับหรือว่าทีมงานเข้ามาฟังอย่าโกรธนะครับผมแนะนำนะฮะแนะนำว่าการทำสโมสรฟุตบอลมืออาชีพเนี่ยวิถีฟุตบอลจริงๆแล้วเนี่ยลองดูพรีเมียร์ลีกนะครับและคุยโมโอ้อวดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นสีสันนะครับบางทีเราผูกพันกันมามากมายอยู่กันมาเป็นสิบปีคว้าแชมป์คว้าอะไรด้วยกันมาวันหนึ่งปุ๊บประกาศขายตุ้มก็เป็นเรื่องปกตินะครับนักเตะเขาก็ happy สโมสรก็ happy ทุกคนมันเป็น win-win situation นะครับเมื่อเป็น win-win situation อย่าคร่ำครวญอย่าอะไรอาวรณ์นะครับมันเกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้เป็นสัจธรรมของชีวิตและของมนุษย์โลกนะครับเราล้วนแล้วแต่จะต้องเวียนว่ายเป็นวัฏจักรนะครับวนลูปไปเรื่อยๆเมื่อสโมสร <coughs> มีนโยบายยังไงนะครับแฟนบอลก็จะต้องดำเนินตามกุศโลบายของสโมสรนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อแม้ว่าสโมสรอาจจะตัดสินใจผิดพลาดนะครับแม้ว่านักเตะอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับแต่หน้าที่ของแฟนบอลก็คือเชียร์เชียร์แล้วก็รักสโมสรนะครับเทิดทูนสโมสรดูบางสโมสรเมืองนอกเขาตกไปชั้นไปดีดีเอ่อดิวิชั่นล่างสาม สี่ ห้า หกเขาก็ยังเชียร์กันอยู่นะครับเพราะว่าเขาผูกพันกับสโมสรนะครับนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากด้วยว่าขอให้ทุ่มเทให้กับสโมสรลีโอเชียงรายทำให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะต้องหนีตกชั้นหรือว่าแม้อาจจะไม่ได้ดังหวังนะครับแต่ก็ขอให้ทุ่มเทแล้วก็ผนึกกำลังกันประสานกำลังกันให้เป็นขุนพลกวางซ่งมหาภัยเวอร์ชั่นใหม่นะครับก็หวังว่าแฟนบอลคงจะต้องติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับแม้ว่าตัวที่มาใหม่เนี่ยค่อนข้างฟังชื่อแล้วก็เหงื่อตกนะครับถ้าเป็นตัวตัวในประเทศก็ใครวะถ้าเป็นตัวต่างชาติก็โอ้พระเจ้ามาตั้งแต่ดีกรีตั้งแต่ทีมชาติเยาวชนแล้วพอพอโตขึ้นมาแล้วไปอยู่ไหนไม่รู้แล้วก็ไปเกณฑ์ทหารบ้างเกาหลีอย่างเงี้ยคือคือคือผลงานปัจจุบันนะปัจจุบัน สองสาม ปีหลังเนี่ยมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะฮะความที่เอาโปรไฟล์เก่าๆว่าเคยเก่งในอดีตเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนมามาใช้ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าสุ่มเสี่ยงนะครับผมเข้าใจนะครับสถานการณ์ทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันนะครับทุกคนที่ <coughs> เผชิญชีวิตอยู่ณวันนี้ก็คงจะทราบว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไงนะครับ สถานการณ์ผ่านมาเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆนะครับทำให้เราต้องรัดเข็มขัดขนาดไหนต้องลำบากกับการใช้ชีวิตขนาดไหนนะครับทุกทุกท่านที่ไม่ได้ ไม่ได้บ้านโคตรพ่อโคตรแม่รวย นามสกุลสิงห์นามสกุลช้างนามสกุล เออนั่นแหละนามสกุลดังทั้งหลายเนี่ยก็คงจะทราบดีว่าเมื่อคุณไม่ได้ตกอยู่ในกองเงินกองทองแล้วก็ต้องกัดฟันปากกัดตีนถีบดิ้นรนหาเงินเนี่ย บางทีอะไรต่อมีอะไรมันไม่ได้ดั่งใจนะครับมันไม่ได้มีเงินทองกองอยู่ข้างหน้าให้เอามาหมุนเวียนอะไรก็ได้มันไม่ได้มีเงิน เทาเงินดำเงินขาวเงินทองอะไรมาอยู่ข้างข้างหน้าให้เราใช้เล่นแร่แปรธาตุออกไปในรูปลักษณะหลายๆรูปแบบได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมันมีเงินน้อยเราก็ต้องใช้เงินน้อยให้มันงอกเงยหรือใช้ให้มัน คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจ จะบอกว่าผมเข้าใจนะครับสมมติคนอื่นจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจบ้างผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า มันก็คือวิถีฟุตบอลนั่นแหละมันก็ไม่ใช่แค่สโมสรลีโอเชียงรายที่ประสบภาวะอย่างนี้อย่างเดียวนะครับนอกเหนือจากสโมสรเงินถุงเงินถังอย่าง บีจีบุรีรัมย์เอ่อท่าเรืออะไรพวกนี้นะครับก็ไม่กี่ไม่ไม่กี่สี่ห้าสโมสรเท่านั้นแหละที่เหลือก็บอกได้เลยว่าล่อแร่ไม่ต่างเชียงรายหรอกครับแต่ว่าใครจะล่อแร่กันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งมองถึงตกชั้นอย่าเพิ่งมองถึง <coughs> จุดที่มันแบบเป็น worst เอ่อ worst scenario นะครับผมมองเราต้องมองอย่างมีความหวังนะครับ <coughs> บางทีการจะไปเชียร์ เกษตรศาสตร์ของโค้ชโย่งอาจจะมีความหวังมากกว่า <laughs> ก็เป็นได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อคุณเชียร์มาแล้วไม่ว่าจะเป็นสามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปีสิบสี่ปีนะครับมันก็ต้องเชียร์กันต่อไปไม่ว่าจะเชียร์ในรูปแบบไหนเชียร์รูปแบบข้างสนามเชียร์รูปแบบข้างจอเชียร์รูปแบบข้างใจหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ขอบอกว่าให้กำลังใจและเห็นใจสโมสรแล้วก็ทุกๆฝ่ายนะครับหวังว่า ทุกๆฝ่ายจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ได้เป็นอย่างดีนะครับมันอาจจะมีอะไรขลุกขลักไปบ้างมันอาจจะมีอะไร ผิดพลาดบ้างมันอาจจะไม่สมหวังดั่งใจบ้างนะครับมันก็คือชีวิตนะฮะ ที่มันจะต้องก้าวคนเรามันต้องก้าวไปข้างหน้านะครับ เพราะถ้าเกิดหยุดนะครับก็คือตายนะครับ แต่ สิ่งที่จะเกิดกับเราเนี่ย เราอย่าไปอะไรอาวรณ์ให้มันมาก เราต้องมีสตินะครับตั้งสติแต่การที่ออกมาแถลงโดยเร็วเนี่ยอ่าอาจจะหนึ่งวันหรือสองวันอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดที่ผ่านมาหลายๆครั้งที่ผ่านมาคือสโมสรไม่แจ้งหาอะไรเลยให้คนฟังไปดูจากข่าวข้างนอกเอาเองแล้วก็ไปด่าสโมสรกันอะไรเงี้ยว่าทำไมไม่ พี อาร์ อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นดาบสองคมนะครับการ พี อาร์ เนี่ยมันคือทำให้บางบางคนฟังก็อาจจะช็อกบางคนฟังก็อาจจะโอเครับทราบอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ เมสเสจที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจทุกๆคนนะครับ มันไม่มีทางที่ทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้นะครับ แต่นี่คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้าแทนตัวคุณเองเป็นสโมสรนะครับ แล้วประสบภาวะอย่างที่เจอนะครับก็ มันมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่จะบอกว่าเอ้ยเราไม่ขายนักเตะให้ทีมในเมืองไทย เราจะขายให้แต่ทีมในเมืองนอกอะไรเงี้ยมันก็เป็นราคาคุยมันเป็นเรื่องของสีสันนะครับ มันเป็นเรื่องของ การเพิ่มมูลค่าให้กับสโมสร เพิ่มมูลค่าแล้วก็เป็นการ หาพื้นที่ข่าวให้กับสโมสรนะครับ บางสโมสรเขาไม่มีอะไรเลยไปเที่ยวเมืองนอกเขายังหายังหา เขาเรียกยังหาช่องเสนอข่าวได้นะไปเจอนักเตะหิ้วนักเตะกลับมาหนึ่งคนอะไรเงี้ยมันก็ยังทุกคนน่ะ อาจจะบอกว่า พื้นที่ข่าวไม่สำคัญ จริงๆแล้วพื้นที่ข่าวเนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้คนสนใจ เมื่อคนสนใจมันก็จะตามมาด้วยสปอนเซอร์ แล้วก็ ธุรกิจ partner ต่างๆอะไรต่างๆ เหล่านี้มันก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนถึงได้อยากออกสื่อ ทุกคนถึงได้อยากมีชื่อเสียง ทุกคนถึงได้อยาก ที่จะ มี แสงนะฮะทุกคนอยากมีแสงทุกคนทุกคนก็เลยหิวแสงนะครับ เพราะว่าเมื่อแสงส่องมาที่คุณมันแปลว่ารายได้ต่างๆนะครับ ผลประโยชน์ธุรกิจต่างๆก็จะส่งส่งมาที่คุณเช่นกันนะครับ อย่างถ้าเราเป็น nobody สักคนเนี่ย ก็ไม่มีใครสนใจถ้าคุณมีแสงส่องไปปุ๊บอ่ะไอ้นี่มีเด็กมีแสงนี่ว่าอ่ะชวนมาทำชวนมาออกงานนู่นงานนี่เป็นพิธีกรเป็น influ เป็นอะไรไป บางทีก็เป็นเน็ตไอดอลไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะครับ ก็นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ให้เห็นอีกครั้งว่า สโมสรเราจริง ๆ แล้วยังทำการตลาดได้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องพยายามกันต่อไปนะครับ เราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดอย่างบางสโมสร แต่ทุกอย่างในโลกนี้มันเรียนรู้กันได้นะครับ มัน มันเติบโตกันได้นะครับ แต่อย่างที่บอกอย่าอะไรอาวรณ์มากเกินไป ผูกพันได้ มีอารมณ์ร่วมได้ แต่ก็ต้อง ต้องยิ้มสู้นะครับคอลเกตยิ้มสู้ ทุกสถานการณ์ไม่ว่าที่มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือกับคนรอบข้าง เราต้องตั้งสติ <coughs> บอกตัวเองว่า ฉันไหว คุณไหว และเราจะสู้ไปด้วยกัน มันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่สมหวังดั่งใจทุกครั้งนะครับ มันมี บทเรียนที่ทำให้เราต้องเสียใจ เจ็บปวดร้องไห้นะฮะ แต่มันคือชีวิตนะฮะ มันคือชีวิตที่เราต้องก้าวก้าวไปข้างหน้านะครับ วันหนึ่งวันที่คุณอายุ ยี่สิบ อายุ สามสิบ อาจจะไม่เข้าใจ สี่สิบ อาจจะทำใจไม่ได้ วันที่คุณอายุ ห้าสิบ หกสิบ คุณอาจจะบอกว่า โอ้ มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะฮะ มันเป็นเรื่องของสัจธรรม เป็นเรื่องของวัฏจักร เป็นเรื่องของ อะไรที่มันอยู่รอบๆเราอะเกิดแก่เจ็บตาย ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับ หาเหตุนะครับ แล้วก็เมื่อหาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหามัน <laughs> ก็ไม่อยากให้คิดอะไรมากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทั้งสโมสรลีโอเชียงรายนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทั้งเข้ามาใหม่ แล้วก็ที่ย้ายออกไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ก็ อย่าเสียใจให้มากนะครับ เราล้มเราลุกได้นะครับ เรากอดคอกันไว้เราเชียงราย together นะครับ ฝันถึงวันที่สดใสนะครับ ลุกขึ้นยืนให้กับวันที่แพ้พ่ายนะครับด้วยดวงใจไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจที่ได้มา หลอมใจให้เป็นหนึ่งไปให้ถึงจุดที่ปรารถนา ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดขอบคุณที่รับฟังสวัสดีครับ พี่น้อง